ถ้าขึ้นชื่อว่าผู้ชายนิสัยเจ้าชู้มีกันทุกคนนะครับ มีน้องๆถามมาว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าแฟนของเราเนี่ยไปนอนกับคนอื่นไหมนะครับ แฟนของเราเนี่ยเจ้าชู้ไหมครับ มีวิธีเช็คง่ายๆเลยครับ สมัยโบราณเนี่ย คนโบราณย้ำนักย้ำหนานะครับ ว่าให้ฝ่ายหญิงซักเสื้อผ้าให้ฝ่ายชายนะทำความสะอาดพวกนี้นะครับ เพราะว่าจะตรวจสอบได้ครับ เวลาเขาไปเที่ยวมามีกลิ่นแปลกๆนะครับ ไปนอนกับผู้หญิงมาไหมมีกลิ่นน้ำหอมหรือเปล่านะครับ ไปดื่มเหล้ามาไหม ไปดูดบุหรี่มาหรือเปล่าแบบนี้ครับ ถ้าผู้ชายนะครับโดนตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะบางคนนะครับเขาจะมีความเกรงอกเกรงใจกันนะครับ แล้วเขาจะหยุดทำครับ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะกู้ไม่หายเรื่องนี้นะครับสำคัญมากสำหรับฝ่ายหญิงนะใครที่บกพร่องก็ทำซะนะโอเคขอบคุณครับ